A E F sharp
F sharp อีกแล้ว
สายบอร์ดสายบอร์ด
สายบอดเว้ย
อ่าพอได้พอได้ดี ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบรอบสุดท้ายไป
โอเคครับ โอเคครับ
A
ไปนะครับไปนะครับไปนะครับ
E F sharp น่าจะได้แล้ว F sharp อ่ะ อ่า D จบด้วย A จบด้วย A อ่าโอเคอ่ะเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยโอเคหนึ่งสอง โอเคไป
บ๊ายบายเนเปิลวันพรุ่งนี้เจอ